ไม่ได้กลับง่ายหรอกค่ะ บรรยากาศเนี้ยมือแรงเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ยบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ บริเวณ เอ่อหลวงพ่อพระสิงห์นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นหัวสิงห์เด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยมาก็ขึ้นมาเด้อค่ะ หมองนี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของภูสิงห์ ตรงนั้นก็สิเป็น <laughs> นี่เป็นเรือดำน้ำเอื้อแล้ววะ ตรงนั้นก็สิเป็นการให้บูชาดอกไม้ไปหลวงไปถวายหลวงพ่อพระสิงห์นะคะขึ้นมาก็ต้องมา เอ่อบูชาดอกไม้เนี่ยเมื่อนี้ ยายสอกับยายเหน่งเอาดอกไม้มาถวาย ให้เพิ่นเฮ็ด ดอกไม้ ขึ้นถวายหลวงพ่อพระสิงห์เด้อพี่น้อง นั่นก็บรรยากาศยามมื้อแลงโอ้ย เย็นสบายอากาศก็ดีด้วย บ่มีฝนพี่น้องอากาศก็เริ่มเย็นๆมาแน่แล้วล่ะอืม อากาศดีมากถ้าผู้ใดขึ้นมาข้างบน พี่น้องเอ้ยอย่าลืมเด้อ แวะมา บูชาดอกไม้ไปหลวงพ่อ พระสิงห์นะคะ พี่น้อง ไทย เที่ยวไทย เนี่ยบึงกาฬน่าอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย ผู้ใดบ่เคยมาก็ขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเอื้อยเราเนี่ยเอื้อยข่อยเด้อพี่น้องนี่เอื้อยข่อย เนี่ยเรากำลังปัดกวาดพัดสีสวีวันอยู่นี่พี่น้อง ทำความสะอาดเนี่ย บริเวณที่บูชาดอกไม้ จ้า อย่าลืมแวะมาเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศดีมากเลยค่ะหน้าหนาว อย่าลืมมาเที่ยวหินสามวานนะคะ ก่อนสิขึ้นหินสามวานกลับมา ไหว้หลวงพ่อพระสิงห์สะก่อนเด้อ